เริ่มแล้ว
ตามมา แต่มันก็หามตกใจพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้อง ได้ยินบ่ว่าวังหันน่ะตามมาพี่น้องสิพาไปเบิ่งน้ำมูล น้ำมูลจ้ะอันใส่หมวกกันน็อกมาพร้อมเลยเจ้าฮ้อนแดด ฮ้อนแดดเนาะ อันมามาอำเภอแล้วก็เลยพาเจ้ามาเลย มาเบิ่งน้ำมูลจ้ะ อำเภอราศีสไลยนะจ๊ะ จักว่าสมบัติอีหยังคือหลายพี่น้อง ลง
พุ่นเดี๋ยวบันไดอยู่ทางพุ่น
เอาหมวกออกก่อน ฮ้อนแดด <laughs> เอ้ยคักเนาะ พูดนะเรื่องน้ำมูลหลายแห้งพี่น้องเอ้ยเจ้าเบิ่ง น้ำมันหลายไหลแห้งเนาะมึงดูนะ ย่างมาพี่ปอโยกโยกขึ้นมาสูงน้ำ เออจ้าเบิ่งพี่น้องตามมาจ้า ลมแห้งเด้นี่เจ้า ทั้งลมทั้งแดดเนี่ยล่ะมันก็พี่น้อง จ้า คุณอำเภออำเภอราศีสไลยพี่น้องข่อยมาแต่ทางนั้นล่ะมาแต่เมืองซื้อไปก่อนปอ น้ำมูลทำไมมันไหลตามตาม <laughs> ยิ้ว น้ำมูลอัน สายอุบลล่ะพี่น้องเออขัดผู้เจ้ามาแถวนี้ก็สิฮู้จักอยู่ดอกเนาะอำเภอราศีสไลยน้ำมูลเนาะแม่น้ำมูลจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือห่านบังไฟพี่น้อง <laughs> แม่นบ่วันนั่น นั่นเนาะพุ่นล่ะจ้ะพี่น้อง อันแต่ว่ามันหมดบังไฟแล้วพี่น้องหมดอันเมืองแล้ว อันทั้งพุ่นละน้ำเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยมันไหลออกไปทางพุ่นพี่น้องพุ่นจ้าพุ่นจ้าทางพุ่นทางพุ่นจ้า พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะทางพุ่นน่ะน้ำขาวๆทางพุ่น หลายหลายพี่น้องเอ้ย ข่อยอันตอนนั้นข่อยมามันแห้งเอิงเคิงได้จ้าพี่น้องน้ำมูลนี่ผัดมาตอนนี้มันก็หลายจ้าพี่น้องพุ่นน่ะมันล้นออกมาทางพี่จ้าพี่น้องนั่นห่านบังไฟใหญ่จ้าพี่น้อง บังไฟหมื่นไฟแสนข่อยก็บ่ฮู้ดอก <laughs> พุ่นพี่น้องต้องพุ่นน่ะหลายคักทางพุ่นจ้ะ ทางนั้นนะจ๊ะพุ่นละ ทราบลาบ อันทางพุ่นเมืองไออำเภอเนาะอำเภอราศีสไลยตลาดนะจ๊ะพี่น้องพุ่นตลาด มาจากหมองหันละจ้ะวังหนึ่งหันอืม มาแก่เอกอันวันที่เอกสารนิดหน่อยจ้ะพี่น้องก็เลย เห็นอันบรรยากาศมันอันทั้งลมทั้งแดดเลยเอาบรรยากาศน้ำมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันคือหลายแท้น่าไหลไหลแห้งอยู่เลยเนี่ย ตอนนั้นน่ะมันแห้งเด้ย่างขวมได้เนี่ยตอนนี้ผันน้ำไหลค่ะพี่น้องป้าป้า อืมเขาแข่งเรือแล้วเนาะ
เออแข็งเรือแล้ว
แข่งเรือแล้วอันมาบ่ทันเนาะ ไปพี่น้องข่อยก็สิย่างอันนี้เด้ก็เอามาให้เจ้าเบิ่งสวยๆจ้ะ อย่าลืมเข้าไปกดในช่อง YouTube นะจ๊ะใน Facebook น่าจะเข้าไม่ได้จ้ะพี่น้อง
ฝากกด
แล้วก็เข้าไปในช่อง
ติดตามกดไลค์กดแชร์
Wimol Chaya จ้ะพี่น้อง <laughs> งึดเนาะเออเบิ่งไป อันช่อง YouTube นั่นมันเข้าไปค้นหา คันเข้าได้อะเนาะแต่ในเฟซนั่นเข้าบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ชื่อหยังเกาะวิมล
Wimol เออคันเข้าคำว่า Wimol Chaya มันก็ขึ้นโลดละพี่น้องเอ้ย
พิมพ์คำว่าวิมลเฉยๆมันก็ขึ้นแล้ว
ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะคนที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อ คนที่ยังไม่กดก็ รีบๆกดหน่อยนะจ๊ะแต่ถ้าคนไม่ชอบก็ผ่านไปจ้ะ ผ่านไปจ้ะ <laughs> บ่ต้องคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ เออฝากไว้หน่อยก็จ้ะ เรื่องต้นอันยูค่าค่ายูกับบ่สูงตัวพุ่น
ต้นยูคา
ยูค่าลิตัดนั่นนะหุ่นพี่น้องเนาะเอาบรรยากาศอันอันอำเภอให้เบิ่งกับพี่น้องเอ้ยกะสิย่าง ไปกินรถเมื่อบ้านเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะขอบคุณไปยังสูง